นักข่าวถามว่าไอ้ที่เป็นห่วงเรื่องกระแสการดูดสสก้าวไกลออกไปนั้นมีห่วงไหมชัยธวัชบอกว่าเป็นห่วงสังคมไทยมากกว่ารอเล
จะได้
จ้าจ้า
ย แกน่ะห่วง
ห่วงตัวเองก่อนเถอะ
บอกเป็นห่วงสังคมไทยมากกว่าเขาก็เลยบอกนักข่าวว่าคุณลองจินตนาการถึงสังคมไทยหลังจากนี้สิเรากำลังเข้าสู่วังวนแบบเดิมๆนะหาทางออกไม่เจอเรายิ่งถลำลึกไปมากขึ้นด้วยซ้ำการยุบพรรคการเมืองจากเหตุที่กล่าวหาว่าล้มล้างการปกครองและซ่อกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์มันไม่มีผลดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เลยนะผมยืนยันในเรื่องนี้วนกลับไปที่สถาบันกษัตริย์อีกกล่าวหาว่ากษัตริย์นั่นแหละเป็นคนสั่งให้ยุบพรรคก้าวไกลอันนี้นะทั้งหมดเลยนะ
วนวน เอาวน อ่า อ่า
อืม
ครับ
คืออันนี้เด็กอมมือมันก็ฟังรู้เรื่อง
ครับ
แล้วก็ไม่เป็นเรื่องดีเลยในการที่จะยุบพรรคเขาเขาเพียงแค่ต้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้ความสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกษัตริย์กับประชาชนนั้นเนี่ยมีความยั่งยืนสถาพรถ้ายั่งยืนสถาพรจริงแกไม่ทำฟ้าเดียวกัน
อืม
ถ้าหากว่าฟ้าเดียวกันเนี่ยไม่ถูกว่าเป็นหนังสือต้องห้ามฉันจะเอามานั่งอ่านทุกหน้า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 ทุกเล่มทุกวันจนจบและดูซิว่าผู้คนจะไปยืนหน้าพรรคก้าวไกลอย่างไร ถ้าไม่ถูกห้าม
ไปอ่านหน้าบ้านคุณหญิงปริยนันทนาด้วย
ทีนี้มัน
ที่เขาฟ้องหมิ่น50 ล้านไง
ที่หวังวิทยุอ่ะเหรอเขายังแต่งงานลูกสะใภ้อยู่ที่อินเดีย
ใช่ เออเออ
เดี๋ยวกลับมาก่อนนะกลับมาแล้วพี่ต้องตรวจพี่ต้องกักตัวก่อน
<laughs> นั่นนะ
เอาละ
แล้วก็ใช้กฎหมายหมิ่นประมาทนะ
ทีนี้เมื่อถามว่ามันมีสสในพรรคก้าวไกลรวมถึงพิธาประธานที่ปรึกษาพรรคเนี่ยโพสต์เชิงตัดพ้อทำใจกับเรื่องนี้ไว้แล้วหรือไม่ใช่ไหมชัยธวัชบอกเรื่องยุบพรรคมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำใจมันเป็นเรื่องที่ยืนยันว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องทางการเมืองไม่ถูกตรงไหนอ่ะ
อืม
ก็ในเมื่อพรรคก้าวไกลชูธงว่าเราจะแก้ไขมาตรา112อ่ะหัวหน้าพรรคไปแปะว่าจะยกเลิกมาตรา112อ่ะฉันถามชัยธวัชถ้าวันนี้ฉันด่าชัยธวัชสมมตินะฉันสมมตินะฉันด่าชัยธวัชฉันหมิ่นประมาทชัยธวัชชัยธวัชเธอจะยื่นศาลฟ้องเธอจะให้ทนายมาฟ้องฉันไหมฟ้อง
ฟ้องอืม
ฟ้อง ฟ้อง ฉันถามว่าแล้วเธอไปกล่าวหาพระมหากษัตริย์อะพระมหากษัตริย์จะยื่นฟ้องจะได้ไหมไม่ได้
อืม
เพราะทุกคนคือประสงค์นิกรของพระองค์ท่านไม่สามารถจะเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชนได้พวกแกต้องการเอา112ออกมาจากความมั่นคงนะพอออกมาปุ๊บพวกแกจะพูดอะไรเรื่องกษัตริย์ก็ได้เพราะพวกแกต้องการจะล้มกษัตริย์ใช่ไหมพวกแกคิดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ล้นเกินเลยแกต้องการจะรวบยอดตรงนี้และต้องการจะเป็นประธานาธิบดีใช่หรือไม่ต้องการจะมีสาธารณรัฐมีประธานาธิบดีมีนายกรัฐมนตรีธนาธรอยากเป็นประธานาธิบดีใช่หรือไม่พิธาอยากเป็นนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่ชัยธวัชนั้นอยากเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลที่เป็นประธานาธิบดีใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ใช
อืม่
เพราะไม่นั้นไม่ชูธงเรื่อง112หรอก
อืม
ใช่ไหมแล้วก็สร้างความจงเกลียดจงชังตลอดเวลาเอาละ
นี่ไงซอกกร่อนบ่อนทำลายไง
ซอกกร่อนมันทำลาย
วันละนิดวันละหน่อยไงด้วยความเท็จไง
นี่ฉันพูดจนแบบว่าความดันจะขึ้น
แต่อย่าไปห้ามเขาให้พูดเยอะๆเดี๋ยวฉันจะแคปเองฉันจะแคปเอง
ไม่พี่ต้องห้าม พี่ต้องห้ามหนูบ้าง
ไม่ฉันไม่ห้าม
พี่ห้ามหนูหน่อย
ไม่ห้าม
พูดมาขนาดนี้นะกดไลค์
นี่
1,600
เอาขึ้นมาหน่อยซิที่คุณบุญยอดทำระยะทางเรียกแกร็บไว้เนี่ย มันจะถึงกี่นาทีนะคุณบุญยอดเมื่อกี้นะ2 นาที
2 นาที
2นาทีนะฮะแต่ว่ากกต.บอกเดี๋ยวขอถอยกลับไปก่อนขอเพิ่ม
600 เมตร ไม่เป็นไรก
ประโยคสุดท้าย
กตดูพิจารณาไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากคำตัดสินด้วยนะครับ
อืม
นะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วเนี่ยกกตให้ดูพฤติกรรมนะว่าให้หยุดหรือยัง
หลังจากนั้น
ถูก
หยุดหรือ
นะอะไร
ต้อง
ยัง
ทั้งหลายก็กกตก็รวบรวมเลยว่าจะต้องไปทำการยุบพรรคแล้วก็เพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งเนี่ยซึ่งอาจารย์สมชัยเนี่ยบอกว่าอาจจะไม่ใช่10 ปีนะอาจจะตลอดชีวิตด้วยซ้ำไป
ก็แล้วแต่
ใช่ไหม
ค่ะ
ศาลแล้วแต่ศาล
เราไม่รู้นะจะ10 ปีหรือตลอดชีวิตเนี่ยนะครับก็ดูให้หมดเลยว่ากรรมการบริหารพรรคชุดไหนบ้างที่ยังปล่อยให้มีการกระทำแบบนี้อยู่
อืม
หัวหน้าพรรครอบไหนบ้างที่ยังพูดทำนองนี้อยู่
ค่ะ
นะ